พี่น้องสวัสดีจ้ะ มากินข้าวนำข่อย ลางคนนอนอยู่พุ้น <laughs> ตำบักหุ่งค่ะ อันข่อยบ่ส่วง เป็นง่วงๆ สะลึมสะลือ เป็นบ่ส่วง เป็นหยังหลาย โอ้ ข้าวเหนียวก็เต็มกล่องเด้อค่ะเด้อ พุ้น พุ้น ข้าวเหนียว กินอยู่หม่องเก่านี่แหละค่ะ อยู่โรงพยาบาล ไข่ต้ม ไข่ต้มดักแด้ก็มีเด้อค่ะ แต่ว่าข่อยบ่เอา ข่อยสั่งยายลอตตีตำบักหุ่งมาให้ บ่ทันเบิดเด้อค่ะ เหลืออีกข่อยแช่ตู้เย็นไว้ ใส่บักหอยเชอรี่ กินให้มันส่วง บ่มีผัก อันนี้หมู หมูผัดโรงพยาบาล โรงพยาบาลให้แม่ส้ม ของแม่ส้ม ไข่ต้มจ้ะ ตำใส่หอมพร้อม หอยเชอรี่เผ็ดๆ ข่อยบ่ส่วง สะลึมสะลือง่วงนอนแหน่หยังแหน่ ไข่แดงเอาออก กินครึ่งหนึ่ง ไข่โรงพยาบาลนี่ใหญ่ใหญ่ อันนี้เบอร์ 0 เอ้ย อันนี้เบอร์ 1 อันนี้คือสิแม่นเบอร์ 0 จัมโบ้ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ จ้ะ ตาบ่เห็นหุงแล้ว เลยใส่แว่น เห็นอยู่ ก็บ่หัวเลย ปากเลยค้างบ่ นั่น กินแล้ว ไข่แดงบ่เอา เอามาเดียว ครึ่งเดียว แค่นี้ มาส่วนมาหมอว่าให้ออกมื้ออื่นจ้ะพี่น้อง หมู บ่ได้เอิ้นจกข้าว เอิ้นโงยข้าว แดงอยู่แต่บ่เผ็ดปานใด เอาบักพริกใส่ไปเลย เนาะ แซ่บจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สวดจานก็กินเบิดละ